ครับก็ มี นักเรียนสอบถามมานะครับ ดังนั้นก็เพื่อ ให้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วน หลักๆแล้วที่ผมจะอธิบายให้ฟังก็ มี 3 วิธีคือวิธีที่1ครับเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วให้ดูที่เศษเปรียบเทียบกันได้นะครับ เศษมากแสดงว่าเศษส่วนฝั่งนั้นมีค่ามากนะครับ เศษน้อยแสดงว่าเศษส่วนฝั่งนั้นมีค่าน้อยนะครับ ต่อไปเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ คือข้อ 2 เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำส่วนให้เท่ากัน โดยหาตัวเลขหรือหาตัวมาคูณนะครับทำส่วนให้เท่ากัน เศษส่วนที่จะเปรียบเทียบกันทำส่วนให้เท่ากันก่อนแล้ว ให้ดูที่ตัวเศษนะครับ เศษน้อยก็มีค่าน้อยนะครับ เศษมากก็มีค่ามากนะครับ และวิธีที่ 3 ก็คือเมื่อส่วนไม่เท่ากันนะครับ ข้อนี้ เราใช้เทคนิคปีกผีเสื้อนะครับ เพื่อเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ก็จะรู้ว่า เศษส่วนนั้น ฝั่งไหนมากกว่าฝั่งไหนน้อยกว่ากันนะครับ มาดูตัวอย่างทีละตัวอย่างนะครับ เมื่อส่วนเท่ากันให้ดูที่เศษ เช่นนะครับ เศษ2ส่วน5กับ เศษ3ส่วน5นะครับ จะพบว่าส่วนเท่ากันคือ ส่วนที่เท่ากันคือส่วนเป็น5นะครับ ดังนั้นให้ดูที่เศษ เศษฝั่งซ้ายเป็น2เศษฝั่งขวาเป็น3ซึ่ง3มีค่ามากกว่านะครับ3มากกว่า2ดังนั้นเศษ2ส่วน5ก็น้อยกว่าเศษ3ส่วน5นะครับ เนื่องจากนะครับ2น้อยกว่า3เพราะส่วนเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปดูวิธีที่2นะครับ วิธีที่2ส่วนไม่เท่ากันนะครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ส่วนไม่เท่ากันต้องทำส่วนให้เท่ากัน เช่นนะครับ เศษ2เช่น นะครับ เศษ2ส่วน5กับเศษ1ส่วน6นะครับทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ซึ่งข้อนี้ ทำส่วนให้เท่ากัน5กับ6ส่วนที่เท่ากันก็คือโดยการหาคอรนอนะครับ ซึ่งเรารู้ได้คือส่วนที่เท่ากัน ของ5และ6ก็คือทำส่วนให้เป็น30นะครับ ดังนั้น5คูณอะไรได้30ก็คือ5คูณ6นะครับ5คูณ6เป็น30 6คูณอะไรได้30ก็คือ6คูณ5นะครับ เวลาคูณข้างล่างด้วยเลขใด ข้างบนก็ต้องคูณด้วยเลขนั้นนะครับ ฝั่งซ้ายคูณด้วยเลข6ข้างบนก็คูณด้วย6ฝั่งขวาคูณด้วยเลข5ข้างบนก็ต้องคูณด้วย5นะครับ ก็จะได้ เศษ12ส่วน30กับเศษ5ส่วน 30นะครับ ทีนี้เมื่อส่วนเท่ากันแล้วคุณสมบัติเหมือนข้อ1เลยครับเมื่อส่วนเท่ากันให้ดูที่เศษนะครับ จะพบว่า12เศษ12มีค่ามากกว่าเศษ5นะครับดังนั้นเศษ12ส่วน30จึงมากกว่าเศษ5ส่วน30นะครับ ดังนั้นคำตอบข้างบนนะครับคำตอบตัวข้างบนก็คือ เศษ2ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน6นะครับ ต่อไปดูวิธีที่3นะครับเมื่อส่วนไม่เท่ากันให้ใช้เทคนิคปีกผีเสื้อนะครับในการเปรียบเทียบขอยกตัวอย่างเป็นโจทย์เหมือนวิธีที่2เลยครับ เศษ2ส่วน5กับเศษ1ส่วน6นะครับ ใช้ปีกผีเสื้อครับ ใช้ปีกผีเสื้อนะครับจะได้นะครับ ขอเปลี่ยนสีนะครับ ใช้ปีกผีเสื้อ แบบนี้นะครับคูณทะแยงนะครับ ต่อไปนะครับ คูณทะแยง ทั้งสองฝั่งนะครับ 5คูณ1เป็น5นะครับ6คูณ2เป็น12นะครับ เป็น12ข้างล่าง6คูณ5เป็น30นะครับก็คือ ดังนั้น12กับ5ที่อยู่ข้างบนก็คือ12มากกว่า5อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบได้เลยว่า เศษ2ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน6นะครับหรือจะเขียนเป็นเศษส่วนให้ได้อีกอันหนึ่งก็คือเศษ12ส่วน30มากกว่าเศษ5ส่วน30นะครับอันนี้คือเทคนิคปีกผีเสื้อนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ